โอ้ รถมันจะมาก็ ที่ปลดระวางไฟก็คือรถ ส่วนมากจะเป็นรถดูโรเบนนะครับกับรถ อีซูซุปลดแค่รถไอ ใช้ก๊าซบ้าง รถใช้ก๊าซใช้แก๊ส ก็เลยไม่จะซ่อมให้หรอก เพราะว่าดู ผมไปดูในกลุ่ม รถเมล์มา แค่เขาไม่จะซ่อมให้หรอก ให้ปลดไปเลย เพราะว่า รถเมล์อ่ะ เขา รถครีมแดงก็จะใช้น้ำมันอย่างเดียวแต่ซ่อม กันรถใช้น้ำมัน แต่รถเอกก็เปิด <laughs> เอาจริงครับจริงครับก็ รถ พ่วง <laughs> แล้วเราเจอกัน นี่รถปลดระวางแตกนี่คือบ้านผมบางกะปิ ไงบ้างกะปิตรงเนี้ย ตลาด มาพร้อมดีดี รถที่ปลดระวางไปก็มัน <laughs> มีรถ แต่ว่าปลดระวางไปเหมือนว่าดูในกลุ่มรถเมล์มา เขาผมเป็นแฟนขับรถเมล์ เพราะว่ารถมันเปิด ระวังกันเยอะมาก หลายสายกันเยอะมาก ทำแน่นอนแหละ <laughs> วันนี้ทำแน่นอนแหละ นี่มันดีเกิน